วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ได้ฤกษ์นะครับ กับพิธีพุทธาภิเษกนะครับ เหรียญรุ่นสร้างบารมีสองนะครับ ซึ่งหนึ่งลังนั้นจะมีสองพิมพ์นะครับ วันที่ สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ครับ หลวงพ่อท่านได้เมตตานะครับ จุดเทียนชัยพิธีปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้นะครับสำหรับสร้างบารมีรุ่นที่สองของหลวงพ่อพัฒน์นะครับหนึ่งลังมีสามพิมพ์นะครับ มีพิมพ์เต็มองค์นะครับ แล้วก็มีพิมพ์ครึ่งองค์ขอบ และก็จะมีพิมพ์ครึ่งองค์ขอบเรียบ ด้านหลังยันก็จะมีเอ่อเป็นยันพุทธซ้อนนะครับเอ่อแล้วก็เป็นยันมินะครับ แล้วก็ยันห้านะครับ ก็สวยงามนะครับ บอกเลยว่าสวยงามน่าเก็บนะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายด้วยนะครับสำหรับสร้างบารมีนะครับ เหรียญสวยคมมากๆนะครับ ทุกคนอยากให้ทุกคนได้เช่าเก็บคนละเหรียญนะครับ เรามีมาแบ่งปันนะครับสำหรับท่านใดชอบรุ่นนี้อยากเก็บบูชารุ่นนี้นะครับ สร้างบารมีนะครับ ซึ่งจะใกล้วันปลุกเสกแล้ว วันนี้มาประชาสัมพันธ์ครับ เพื่อนๆได้แอดไลน์ได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากเก็บเหรียญรุ่นนี้ไว้บูชานะครับ และเรามีเซอร์ไพรส์ครับ มีเหรียญรุ่นหนึ่งให้อีกหนึ่งเหรียญครับ รอชมนะครับ